มาขึ้นสารปรับปรุงดินนะคะ ของเอวาเพนเต้ค่ะ ขึ้นปุ๊บใส่รถปั๊บ ฝนตกเลย ก็เลยต้องต้องรอ รอให้ฝนหยุดก่อน แล้วก็ค่อยไป สารปรับปรุงดินของเอวาเพนเต้นะคะ ก็คือว่าจะช่วยคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยเพิ่มออกซิเจนในในดินนะคะทำให้ดิน ช่วยให้ดินอ่ะอุ้มน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือในส่วนผสมของของสารปรับปรุงดินของเอวาเพนเต้เนี่ยค่ะจะเป็นคีเลตธรรมชาติ นะคะเป็นเป็นเป็นตัวธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต ของต้นไม้ เร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ พืชแต่ละชนิดได้ดีนะคะ หนึ่งกระสอบของเรานี้จะบรรจุอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโล ราคา ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นะคะ แล้วก็ จากที่เคยไปทำแปลงสาธิตไว้เมื่อประมาณต้นเดือนนะคะ สวนยางพารา เปิดกรีดแล้วอายุยาง สิบห้า ปีเนี่ยค่ะ หลังจากใส่ไป สิบ วันก็ไปติดตามผลดูว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงได้บ้าง ปรากฏว่า เปลือกยางนิ่มนะคะ เปลือกยางนิ่ม แล้วก็ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของน้ำยางสดอะค่ะไม่ได้ลดลง เพราะปกติแล้วโดยพื้นฐานของของต้นยางเนี่ยค่ะ ถ้าว่าปริมาณน้ำยางออกเยอะไหลออกมาเยอะนะคะ เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของน้ำยางก็จะลดลงด้วย ค่ะ แต่ว่าเนี่ย หลังจากใส่ไป สิบ วันเนี่ย ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของน้ำยางเนี่ยค่ะ คงที่นะคะ ไม่ได้ลดลงตามปริมาณน้ำยางที่เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ เอวาเพนเต้ของเรานะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด อย่าลืมนะคะ มาใช้กัน